คุณจารุวรรณนั่งยิ้มนะ เชิญค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อจารุวรรณโกมลกุญชรค่ะ อายุ 60 ปีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อาชีพก็เป็นข้าราชการครูบำนาญนะคะ ตอนนี้ก็มาสมัครนักศึกษาวิชารามปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เป็นการส่งการบ้านครั้งแรกค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปเมื่อได้มารู้จักกับท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ ได้รู้จักกับท่านอาจารย์หมอเขียวจากรายการคนค้นคนนะคะ จากทีวี ในปี 2554 ค่ะ แล้วก็ได้ไปเข้าค่ายครั้งแรก เมื่อปี 54 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ได้ฟังการบรรยายของท่านอาจารย์ เรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องธรรมะ รู้สึกว่า ฟังแล้วเข้าใจง่าย และไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือธรรมะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมาก ก็ได้เข้าค่าย2ครั้ง จากนั้น เราก็ได้เรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้สุขภาพแล้วก็ติดตามท่านมาเรื่อยๆทาง Facebook แล้วก็ได้พูดคุยกับจิตอาสา ที่สุราษฎร์นะคะ หลายๆท่าน จะสนทนาธรรมหรือว่าพูดคุยในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ ธรรมะบ้างสุขภาพบ้าง จาก ป้าจีบ้าง จากน้องจุ้งบ้าง จากพี่สอนบ้างนะคะ แล้วก็ท่านอื่นๆนะคะ ก็ทำให้เรา เข้าใจในธรรมะมากขึ้น ทีนี้ จากการทำงานในระบบราชการนะคะ ที่มันค่อนข้างจะเครียดเหนื่อย ทำให้เรา เครียดจนมีอาการ เหมือนปวดหัวค่ะ ปวดหัวทุกวันเลยปวดตึงปวดไม่หายอะค่ะ แต่ว่าตอนที่เราไปเข้าค่ายครั้งแรกเนี่ย มันหายอะค่ะ มันหายไปแค่ 3-4 วันเอง เราไปเข้าค่ายแค่ 3-4 วันเอง มันก็หาย เราก็เลยประทับใจ แล้วก็ พอเข้าค่ายครั้งที่2ก็ได้ เราก็ไปกินอาหารในค่าย แล้วก็รู้สึกว่า อาหารสุขภาพนี่มันอร่อยอ่ะ มันกินดีอ่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ อยากจะมาเป็นจิตอาสา ก็คุยกับป้าจีเรื่อยๆ จากการที่เราเครียดทำงานแล้วก็ ระบบราชการที่แบบว่า ระบบที่ไม่ได้ทำเพื่อเด็กแต่ว่าทำเพื่อ ผู้บริหาร มันก็ไม่ใช่เราก็คิดว่ามันไม่ใช่นะเราก็ไม่ได้อยากได้อยากมีอยากได้สองขั้นเหมือนที่เขาอยากเขาไขว่คว้ากันแต่เราก็ ทำเพื่อเด็กทำเพราะว่าเราเป็นข้าราชการเป็นข้าของในหลวง แต่ว่า ถ้าคิดแล้วมันเครียดทำแล้วมันเครียดเราก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะ early แล้วก็มาใช้ชีวิตมาเป็นจิตอาสา ก็เลยคิด ปรึกษากับป้าจี แล้วก็ เมื่อปี57เมื่อปี561อะค่ะ เมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยก็เลยลาออกจากราชการเพราะมันไม่มี early ก็เลยลาออกเลยแล้วก็พอลาออกปุ๊บก็เลยไปบำเพ็ญ กับป้าจีเลยไปเข้าค่ายต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นชุมพรสุราษฎร์ชะอวด ไปบำเพ็ญตั้งแต่ปี61อะค่ะตลอดเลยเข้าค่ายในภาคใต้ตลอด ตั้งแต่ปี61จนถึงปี63อะค่ะ เข้าค่ายนี่ก็คือ เข้าค่ายจนถึงมีโควิดแล้วก็ไม่ได้ไปนะคะก็มาใช้ชีวิตที่บ้าน ตอนนั้นเราก็พอลาออกแล้วก็ได้มากินอาหารมังสวิรัติแล้ว ลดละเลิกเนื้อสัตว์แล้ว พอได้ลดละเนื้อสัตว์แบบว่าไม่กินแม้แต่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลยอะไรเงี้ย รู้สึกชีวิตมันก็ เบาสบายมันก็ประหยัดแล้วมันเรียบง่ายแล้วก็ มันก็ดีต่อร่างกายด้วยนะ ร่างกายมันก็เบาลงเบาตัวลงน้ำหนักก็ลด ทีนี้ร่างกายเราก็ ลดลงหมายความว่า ความเจ็บป่วยก็ลดลงนะคะส่วนเรื่องใจนี่ก็มันก็ไม่ทุกข์ไม่เครียดแล้ว เพราะว่าตลอด3ปีที่ลาออกก็คือฟังธรรมะของท่านอาจารย์ตลอดเลยอะค่ะฟังทุกวันเลยไม่ว่าทางช่อง YouTube ทาง หรือว่าทาง LINE ทาง Zoom เนี่ยนะคะแล้วก็สมัครเข้าค่ายทุกครั้งนะคะ ฟังธรรมะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องอ๋อการเพิ่มศีลที่ละเอียดละเอียดเนี่ย มันเป็นยังไงเราก็เรียนรู้ที่จะลดกิเลส แล้วก็ได้มาเรียนรู้ในการ เป็นนักศึกษาวิชารามที่มาเรียนรู้อริยสัจก็คือการจับทุกข์เรียนรู้การลดทุกข์เนี่ยนะคะก็พยายามเรียนรู้อยู่ว่าอ๋อทุกข์มันมาทางไหนเราต้องจับมันให้ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปมันก็ มีความสุขนะคะ เบาสบายทั้งทางกายและทางใจชีวิตที่เรียบง่ายนะคะแล้วก็ประหยัดมาก เงินเดือนที่เราได้รับน้อยลงแต่ว่า มันก็กลับมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะมันไม่เปลืองเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือกินอาหารก็น้อยลงไม่กินเนื้อสัตว์ก็พยายามกินมื้อเดียวอะค่ะเพราะว่ามื้อเช้าก็จะเป็นผักปั่น มื้อเย็นก็จะเป็นน้ำธัญพืชน้ำข้าวโพดน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าเราคิดถูกนะที่ลาออกมาอย่างเงี้ย ชีวิตมันผาสุกจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมา ส่งการบ้านนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวอย่างสูงแล้วก็จิตอาสาทุกๆท่านที่ให้คำแนะนำที่ดีตลอดมาขอขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ยังไม่ได้สมัคร เป็นผู้คบคุณนะคะ แต่ตั้งใจมาเป็นจิตอาสาโดยลาออกมาตั้งนานแล้วนะคะ ถือว่านานแล้วค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะค่ะว่าถ้าเราลาออกมาเนี่ยเราก็จะมาบำเพ็ญอย่างเงี้ยแต่ว่าจะสมัครเมื่อไหร่ก็เอาไว้เมื่อพร้อมก็ได้เราก็ไม่ได้รีบอะค่ะแต่คบคุ้นกันนานมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ในค่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวท่านสมัครที่จะ สมัครเป็นผู้คบคุณวันพรุ่งนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นพี่น้องเราที่มีความตั้งใจจริงข้อสำคัญก็คือท่านรู้ว่าชีวิตต้องการอะไรแล้วท่านก็เดินทางตามที่ชีวิต เมื่อรู้ว่าสิ่งที่จำเป็นคืออะไรแล้วท่านก็เลือกนะคะท่านเลือกแล้วท่านก็บอกว่าเลือกได้ถูกแล้วนะคะที่
ใช่
มาร่วมบำเพ็ญกับหมู่กลุ่มค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ จะมาเป็นพี่น้องกับเราใน จิตอาสาด้วยกันนะคะ เดินถูกทางแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเดินมาก่อนแล้ว10 กว่าปี เชื่อมั่นค่ะ
<laughs>
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ